สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับเอ็มอีกแล้วนะคะ จากช่องตาแบ่งยายรำฟาร์มเนาะจ้ามื้อนี้เนาะค่ะเอ็มสิพามาเบิ่งก้อนเชื้อเห็ดเนาะค่ะ ทางนี้แล้วกัน เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นก้อนเชื้อเห็ดที่หมู่เอ็มอ่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งในคลิปก่อนหน้านี้เนาะจ้า ที่อันเก็บดอกไว้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเห็ดนางรมเทาเด้อค่ะ พี่น้อง เห็ดนางรมเทาจากฟางข้าวก้อนใหญ่ๆก้อนเนี่ยคือเพิ่นอัดมาจากฟางข้าวเนาะค่ะ หรือว่าอันเฟียงบ้านเฮานี่ล่ะจ้าที่เพิ่นแบบเอามาจากการแบบปลูกข้าวนะแหมแต่ว่าฟางข้าวตัวเนี้ยเพิ่นเอามาจากนาอินทรีย์ว่าซั่นมานี่อ่าก้อนเชื้อตัวเนี้ยเดี๋ยวให้เบิ่งหลายๆก้อนให้เบิ่งแตกต่างกันเนาะค่ะ คือเป็นก้อนที่เอ็มซื้อมา คือหมู่เอ็มน่ะบ่ได้อ่าบ่ได้ผลิตก้อนเชื้อเห็ดเองเด้อค่ะ เอ็มไปซื้อนำเพิ่นมาเพื่อที่จะเอามาเปิดดอก มาเฮ็ดโรงเรือนแบบแบบเฮ็ดในครัวเรือนในบ้านเฮาอะค่ะบ่แม่นโรงเรือนแบบที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบขนาดใหญ่จั่งซี้เด้อจ้าแล้วก็โรงเรือนที่เอ็มเฮ็ดเนี่ยก็จะเป็นแบบโรงเรือนระบบเปิดเนาะค่ะ ระบบเปิดแบบใด ระบบเปิดก็คือว่าอ่ามันสามารถอากาศข้างนอกมันสามารถเข้าได้แบบว่ามันทะลุมันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งในโรงเรือนก็ได้ค่ะ นี่เนาะค่ะ อุ๊ยมืดบ่เนี่ยค่ะโรงเรือนระบบเปิดของเอ็มก็คือว่าอ่าเอ็มเฮ็ดเล็กๆแล้วเอ็มเอาผ้าสแลนอ่าล้อมเอาไหมค่ะ เอาผ้าสแลนล้อมทุกด้านเลยแล้วก็ถ้าเป็นระบบปิดของเพิ่นน่ะ คือเพิ่นจะมีระบบน้ำทำความเย็นที่แบบว่าอากาศข้างนอกมันบ่บ่อะความร้อนข้างนอกมันเข้าไปบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นสิทำความเย็นภายในโรงเรือน แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรือนระบบเปิดแบบง่ายๆของเอ็มจั่งซี้ก็มีระบบทำความเย็นคือกันก็คือน้ำเนาะค่ะใช้น้ำเป็นหลัก เดี๋ยวเอ็มจะพาให้พี่น้องเบิ่งว่าหมู่เอ็มใช้น้ำแบบใดเนาะค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเอ็มจะมาให้เบิ่งก้อนเชื้อเห็ดก่อน เห็นมีพี่น้องหลายคนเพิ่นถามมา ถามมาหลายอีหลีก้อนเชื้อตัวเนี้ยเด้อค่ะ จะหนักก้อนละห้ากิโลพี่น้อง ประมาณห้ากิโลเลยล่ะ เนี่ยถ้ายังก้อนเนี่ย สี่จุดแปด เนาะค่ะ ก็คือมาตรฐานของเพิ่นก็คือก้อนละห้ากิโล ซึ่งมันหนักแฮงหนักแฮงแล้วบัดนี้พอเห็ดออกมา มันก็เลยออกได้แบบ คือบอกง่ายๆว่าในก้อนเชื้อมันสิมีสารอาหารอยู่หลายไหมค่ะ เต็มก้อนใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ก็พวกก้อนที่เป็นขี้เลื่อยไหมค่ะบัดนี้พอดอกเห็ดที่มันออกมา มันก็เลยมีขนาดใหญ่ อ่าเห็ดตัวเนี้ยจะเป็นเห็ดนางรมเทาเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดนางรมสีเทา แต่ว่าบางที่บางช่อก็มีแบบ สีออกม่นๆแน่ บางช่อก็สีเทาเข้มจังซี่เนาะค่ะ ขึ้นอยู่กับความเย็นความชื้นสภาพอากาศณตรงนั้นเนาะค่ะ อย่างเอ็มปลูกในโรงเรือนเนี่ยน้อยๆเนี่ยแต่ละก้อนก็สีบ่เหมือนกันเด้ค่ะ บางช่อก็สิเป็นสีแบบเทาเข้ม บางช่ออีกด้านหนึงก็สิเป็นสีแบบอ่อนๆจังซี่ไหมคะแต่ว่าชื่อของเพิ่นก็คือเห็ดนางรมเทาจากฟางข้าวเนาะจ้ะ อ่านี่ล่ะ สำหรับก้อนเชื้อนี่เอ็มบ่ได้มีขาย เอ็มซื้อมาจากเพิ่นจากอ่าโรงงานเพาะเห็ดของเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดก้อนเชื้อขายเนาะ เอ็มซื้อมาเพื่อเปิดดอกเองสำหรับก้อนพวกนี้ก็คือ เป็นอ่าเชื้อเดินเต็มที่ เดินเต็มที่พร้อมที่จะออกดอกได้เลยเนาะค่ะ เนี่ยอย่างก่อนเนี่ยเอ็มเอามาไว้ เอ็มเพิ่งเอามาแขวน เพิ่งเอามาใหม่เนาะค่ะ ก่อนเนี่ย เอ็มบ่ทันได้เปิด คือเพิ่นจะให้เปิดสี่ด้านสี่ทางเห็ดก็จะออกเป็นช่อ คือในคลิปที่ผ่านมาที่เอ็มถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะอู้ยเป็นตาสะออนแฮงมีแต่ช่อใหญ่ๆเนาะพี่น้อง เห็นแล้วแบบอู้ใหญ่แฮงตื่นตาตื่นใจเนาะค่ะ อ่า ถ้าเอ็มเปิดเดี๋ยวเอ็มปรับสภาพก่อน เอ็มเอาหอยไว้ก่อน เอ็มว่าเอ็มจะเปิดตอนเย็นเนาะค่ะ มื้อแลงตอนค่ำๆจักหน่อย คือถ้าเอ็มเปิดมื้อนี้มื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ดเนาะสามสิบเอ็ด เห็ดก็จะออกประมาณใช้เวลาประมาณห้ามื้อสี่ถึงห้ามื้อเนาะค่ะ ที่เอ็มเอามาปลูก อ่ารอบแรกซุมที่กรีดไปแล้วก็มีถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอะค่ะ ใส่ละ อ่าเอ็มสิจดไว้อยู่ เนี่ยค่ะ ก็คือ เอ็มเปิดยี่สิบสอง เปิดดอกเปิดยี่สิบสอง ออกดอกยี่สิบหกเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบสองมีนาออกดอกยี่สิบหก ซึ่งเปิดพร้อมกันค่ะ ก่อนนี้เปิดยี่สิบสองออกดอกวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะก็ใช้เวลาประมาณสี่ถึงห้ามื้อเนาะค่ะก็จะออกดอก เพราะว่าตัวเนี้ยคือเชื้อมันแบบมันเดินเต็มที่มันพร้อมที่จะระเบิดแล้วจังซี่ไหมค่ะมานี่การติดต่ออ่าฟาร์มเห็ดเนาะค่ะ ติดต่อตรงใดโอ๊ยจืดแห้ง นี่แหละค่ะอ่าคลิปนี้เนาะค่ะ เอ็มสิมาตอบคำถามเลย ตอบคำถามพี่น้องเนาะค่ะ ที่ว่าเอ่อน้องเอ็มน้องเอ็มซื้อก้อนเชื้อเห็ดมาจากไส อันนี้เป็นเห็ดอีหยังเนาะค่ะ มันคือเห็ดนางรมเทาเด้อค่ะ จากฟางข้าวอินทรีย์เนาะค่ะพี่น้องสำหรับอ่าซื้อมาจากไสขอเบอร์โทรเพิ่นแหน่เอ็มบ่มีเบอร์โทรศัพท์เด้อค่ะบ่เคยโทรคุยกับเพิ่นเลย แต่ว่าเพิ่นมีเพจเนาะค่ะ เพจเพิ่นก็คือ อ่าซูป้าฟาร์มขอนแก่นเนาะค่ะ ฟาร์มเห็ดขอนแก่นอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮาเนาะค่ะ นี่ล่ะเอ็มก็ไปซื้อก้อนนำเพิ่นมาแล้วบัดนี้ การที่ ช่วงนี้มันอากาศร้อน เอ็มก็บ่รู้เนาะว่าทุกคนเอาไปแล้วเห็ดมันจะแบบออกได้เหมือนกันกับที่เอ็มเฮ็ดถ่ายคลิปบ่เพราะว่า อ่าระบบโรงเรือนใหญ่ของเพิ่นนะคะมันเป็นโรงเรือนปิด ซึ่งเอ็มเอามาทดลอง ตอนแรกคือ เพิ่นบ่ให้เอ็มเด้ค่ะ เอ็มไปขอซื้อเพิ่นสิบก้อน ไปขอแบบว่า เอ้ยพี่ขอขอซื้อก้อนเห็ดหน่อย คือเอ็มก็เห็นเห็นของเพิ่นนั่นล่ะว่าอู้มันคือใหญ่อลังการแท้ก็เหมือนที่อ่าพ่อแม่พี่น้องได้เห็นที่เอ็มถ่ายมาเนาะค่ะ แต่เอ็มจะบอกว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นแบบขี้ถี่แฮง <laughs> คือแบบว่าบ่ยอมให้เลยเพราะว่าหยังเพิ่นย้านเพิ่นเสียชื่อเสียงเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็เอาเฮาออกมาเฮ็ดในโรงเรือนที่มันเปิดเฮาจะดูแลความชื้นให้มันได้ได้ทั่วถึงบ่ได้ดีบ่เพิ่นก็แบบว่าบ่เคยทดลองเนาะค่ะว่ามันอยู่ข้างนอกโรงเรือนระบบเปิดเนี่ยอ่ามันสิได้ผลดีคือที่เพิ่นเฮ็ดในระบบปิดบ่เพิ่นบ่ให้พี่น้อง เอ็มตามไปถึงฟาร์มไปขอเพิ่นว่าขอหน่อยพี่ไม่เป็นไรไม่ออกไม่เป็นไรคือเอ็มไม่ว่า คือเอ็มบ่ยอมจ่ายเอ็มบ่เสียดายเอ็มขอขอเอาไปทดลองถ้าเอ็มบ่ทดลองเอ็มก็บ่รู้เพิ่นก็บ่ให้เอ็มตามไปครั้งแรก บ่ได้วันนี้ไปเทื่อสองตามไปอีก กะว่าแบบมาถึงฟาร์มแล้วจั่งใดเอ็มก็สิต้องแบบเอาไปให้ได้ประมาณเนี้ยค่ะ เพิ่นก็บ่ให้คือเก่าคุยกันจนว่าไอ้นี่ เพิ่นก็เลยให้เอ็มมาก้อนเดียวเนาะค่ะเทื่อแรกก็คือให้มาก้อนเดียว เพิ่นบอกว่า ให้น้องเอ็มอ่ะเอาไปทดลองทำก่อนว่าสภาพอากาศบ้านน้องเอ็มหรือว่าน้องเอ็มมีเวลาดูแลไหม จะเข้าใจธรรมชาติของเห็ดไหมว่ามันต้องชื้นและเย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่าให้เอาไปทำทดลองก่อน ถ้าก้อนนี้ออกก็คือออกดอกทำได้ แล้วค่อยกลับมาคุยกับพี่ใหม่ กว่าที่เอ็มจะได้นำเพิ่นมาเอ็มตามเพิ่นอยู่ตั้งนานนะคะพี่น้องมานี่ก้อนแรกของเอ็มอ่ะมันออกดอกไปแล้วเนาะค่ะ เอ็มก็เลยกลับไปหาเพิ่นส่งรูปอัปเดตไปให้เพิ่นทุกมื้อเลยว่า พี่มันออกแล้วนะ มันโตเท่านี้แล้วนะ เอ็มเฝ้าทุกมื้อเลยเฝ้าแบบฉีดฟอกกี้อ่ะฉีดอ่าขวดขวดฉีดน้ำนะคะ เบิดมื้อเลยย่างเฝ้ามันอยู่เบิดมื้อบ่ไปไสเนาะค่ะเฝ้าเห็ดก้อนนั่นเพื่อที่ว่าจะเฮาเฮาอยากได้อะนะเฮาอยากให้มันเย็นนะอยากให้แบบสภาพอากาศให้เห็ดมันออกดอกให้เพิ่นเบิ่งเอ็มสิเฮ็ดให้เบิ่งประมาณนี้นะคะ อ่า เฝ้าอยู่เบิดมื้อคือว่ามีฮอดเอาก้อนเห็ดเข้าไปในห้องแอร์พี่น้องย้านมันบ่เย็น เอาไปให้ในห้องแอร์แล้วก็คือว่า <laughs> เอ่ออันนี้มาบอกสู่ฟังเนาะค่ะก็เป็นตาอยากหัวอยู่เพราะมาคิดพ้ออันที่ผ่านมาเนาะค่ะ เอาไปให้ในห้องแอร์เอาไปอยู่ในห้องแอร์แล้วก็คือแบบ โอ้โฮ ห้องแอร์นี่มันเย็นก็จริง แต่มันอากาศมันแห้งมันบ่มีความชื้นเนาะค่ะก็ต้องแบบ มาเอาฟอกกี้ไปฉีดในห้องแอร์โอ้สกปรกเลอะเทอะไปเบิดเนาะค่ะยามมื้อเช้าก็เอาออกมาก็ฉีดน้ำ มานี่ ถ่ายรูปอัปเดตไปเพิ่นเบิ่งว่าพี่วันนี้ออกแล้วนะดีใจแรงโตเท่านี้แล้วนะโตเท่านี้จนกระทั่งมันใหญ่ ออกตามแบบสมบูรณ์แรงก้อนแรกของเอ็มนะเพราะเอ็มดูแลอย่างดี เอ็มก็ไปโชว์เพิ่นแล้วเอ็มก็บอกว่า พี่เอ็มจะไปเอาก้อนเห็ดจริงๆคือเอ็มต้องไปเอาเพราะว่าเอ็มเฮ็ดออกได้ออกดอกได้ตามที่พี่บอกเอ็มแล้วนะวันนี้เอ็มไปรอบที่สองรอบที่สามสิอ่ากะจังค่อยได้ก้อนเห็ดมาเนาะค่ะกะจังค่อยเป็นโรงเรือนแบบนี้เนาะค่ะคือก่อนที่จะไปเอาก้อนเห็ดมาหมู่เอ็มเตรียมโรงเรือนให้เรียบร้อยก่อนเด้อค่ะอันนี้จะมารีวิวโรงเรือนให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะโรงเรือนอันนี้เป็นระบบเปิดคือว่าเนาะค่ะเฮ็ดพื้นที่น้อยๆขนาดสอง สองเมตรยี่สิบเอ่อกว้างสองเมตรยี่สิบยาวสองเมตรยี่สิบเนาะค่ะแล้วก็อันนี้ตะแบงมาเฮ็ดประตูให้เอ็มเนาะนี่ค่ะจะเป็นแบบนี้คือเพิงตรงนี้มันมีอยู่แล้วเพิงที่มันมันมันมีอยู่บ้านเฮาอยู่แล้วเนาะค่ะหมู่เอ็มแค่มาต่อเติมใส่เสาแล้วก็เฮ็ดเอาผ้าสแลนมาล้อมมัดเฮ็ดให้เรียบร้อยวางระบบน้ำให้เรียบร้อยเนาะค่ะเดี๋ยวเบิ่งเอ็มจะให้เบิ่งว่าระบบน้ำเป็นจั่งใดระบบน้ำของเอ็มจะเป็นปั๊มนะคะพี่แจ็คเพิ่นอ่าติดปั๊มให้เนาะค่ะอันนี้จะเป็นแบบฉีดพ่นบนหลังคาเนาะค่ะพี่น้องคือใส่บนหลังคาหลังคาเล็กๆแค่นี้พี่แจ็คใส่ให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหัวเด้อค่ะนี่หัวจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องหัวหัวพ่นหมอกเนาะค่ะกะเอียงขึ้นไปใส่บนหลังคาก็คือฉีดแบบนี้ให้มันเปียกซุ่มอ่ามือนึงนี่เอ็มจะฉีดทุกๆสองชั่วโมงไหมค่ะพี่น้องใส่ไฟไฟฟ้าใส่น้ำอยู่แบบนี้ละค่ะปั๊มน้ำขึ้นมาฉีดจนกว่าแบบเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศร้อนอะเนาะก็เลยต้องแบบรดน้ำหลายๆจังซี่ไหมค่ะเนี่ยค่ะฉีดพ่นทุกสองชั่วโมงน้ำก็สิไหลลงมาจื้นตรงนี้เปียกตรงนี้เนาะค่ะจะมีบางส่วนไหลเข้ามาข้างในพื้นดินเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งทางในก็ได้จ้ะพื้นดินตรงเนี้ยเอ็มจะใส่เป็นดินทรายเด้อค่ะเนี่ยค่ะเป็นดินทรายเพื่อทรายตัวเนี้ยก็คือให้มันอุ้มน้ำเนาะค่ะให้มันทำความเย็นโรงเรือนเราจะได้เย็นทั่วถึงเนาะค่ะทรายตรงนี้เอ็มก็จะต้องรดน้ำเช้าแลงแบบเอาน้ำมาเทรดให้มันเปียกๆเบิดๆเลยเนี่ยค่ะเนี่ยน้ำมันก็จะไหลเข้ามาบางส่วนไหลเข้ามาเนี่ยอยู่ๆข้างหน้าก็สิแฉะๆแหน่จักหน่อยยามเปิดน้ำเนาะค่ะแล้วบัดนี้ เอ่อข้างในพี่น้อง ข้างในก็จะเป็นหัวพ่นหมอกคือกัน มีทั้งเบิดสี่หัวเด้อจ้ะ สี่หัว นี่มันสิทำงานพร้อมกันกับตัวที่อยู่บนหลังคาค่ะ เป็นสายเดียวกัน จะพ่นละอองหมอกลงมาตรงนี้ คือยืนอยู่ตรงเนี้ย เอ็มยืนอยู่ตรงเนี้ยก็จะมีความเย็น เย็นมากๆเลยค่ะ เย็นแล้วก็ชื้นๆนะนะจ้ะ หัวก็จะเป็นละอองฝอยๆลงมาแบบนี้เนาะค่ะ นี่ ทั่วก้อนเห็ด เข้ามุมนี่ ทางนี้มีหัวหนึ่ง ทางนี้จะมี อ่า หัวใหญ่หัวหนึ่ง หัวที่เป็น อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง อีกหัวหนึ่งเนาะค่ะ ทางนี้คือกัน <laughs> ประมาณว่าเอ็มย่านมันเย็นบ่ทั่วถึง เอ็มก็เลยเฮ็ดคักไหมค่ะพี่น้อง ใส่หัวระบบหัวพ่นหมอกนี่เฮ็ดหลายแฮง แล้ว เอ่อ โครงเหล็ก อันนี้เป็นระบบ อันนั้นเป็นระบบน้ำเนาะจ้ะ แล้วก็มีเพิ่นถามมาคือกัน อ่า สั้นที่ว่างเนี่ยเนาะค่ะ สูงสองเมตร แล้ว อ่า สูงสองเมตรเนาะค่ะ เอ็มเฮ็ดสามสั้น อันนี้คือแบบเอ็มไปเลียนแบบมาจากฟาร์มของเพิ่น เห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดให้มันคือเพิ่นเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ ทุนน้อยจังซี้ไหมค่ะ โอ้ แต่ว่าทุนน้อยก็จริง แต่ว่าเฮ็ดที่เฮ็ดไปขนาดเล็กๆแค่เนี้ยก็ลงทุนไปหลายพันบาทอยู่เด้อค่ะ เนี่ยเอ็มจะห้อยให้ห่างกันสี่สิบเซน คือกันกับของเพิ่นเลย เอ่อ ของเพิ่นห้าสิบมั้งค่ะ แต่ว่าเฮากะว่าให้มันแบบดอกออกมาสองก้อนแล้วมันบ่ชนกันเนาะค่ะ อันเนี้ยก็ลงทุนไปซื้อเหล็ก จ้าง อ่า ช่างเพิ่นเชื่อมให้เนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่า โรงเรือนเฮามันน้อย บัดนี้เอ็มเฮ็ดสูงโพด เพราะเอ็มก็อยากให้มันใส่ได้หลายก้อนเนาะค่ะ ขนาดเขาเรียกว่าหยัง ความเย็นของแต่ละแต่ละจุดมันก็เลยบ่เท่ากันจังซี้ไหมคะพี่น้อง เนี่ยข้างล่างๆจังซี้สิเย็นคักแฮงสิเย็นคักกว่า เพราะว่ามันอยู่ใกล้ดินทรายเนาะจ้ะ กับข้างบนๆที่มันอยู่โดนหัวพ่นหมอกเนี่ยค่ะ ที่มันลงมาโดนน้ำเต็มๆ มันก็จะเย็นกว่า แต่ว่าช่วงกลางๆโซนขอบๆ หรือว่าบางทีก้อนริมๆจังซี้ ดอกก็จะออกบ่ค่อยหลายเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นการทดสอบที่เอ็มลองทดสอบเบิ่งเนาะค่ะ ครั้งแรก บ่เคยมีประสบการณ์ในการปลูกเห็ดมาก่อน มีแค่อย่างเดียวก็คือความอยาก แล้วก็ความอยากเอาชนะเนาะค่ะ อยากชนะคือแบบทางเจ้าของฟาร์มเพิ่นว่า มันจะทำไม่ได้ คือแฮ่งเพิ่นหวง เอ็มแฮ่งอยากได้เนาะค่ะ มันก็เลยกลายมาเป็นโรงเรือนเห็ดน้อยๆของเอ็มอันนี้เนาะจ้ะ ที่รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นั่นละสำหรับก้อนเชื้อกะ <laughs> ถ้าจั่งใดที่ถามเรื่องก้อนเชื้อเข้ามา ถ้าเอ็มตอบช้าหรือตอบบ่ทันจั่งซี้เนาะค่ะ เอ็มก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อจ้า เอ็มก็มี บางทีต้องออกไปนาเนาะค่ะ ไปเบิ่งไอ้แปลงมัน ไอ้แปลงไอ้รดน้ำกอไผ่อิหยังหลายอย่างอยู่ค่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนำเนาะจ้า มันก็เลย ตอบคอมเมนต์ได้บ่ทั่วถึงเนาะค่ะ กะผู้ใดเห็นคอมเมนต์หรืออิหยังถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นบ่เห็นเนาะ คนบ่เห็นก็มี คนเห็นก็มีก็ ตอบซอยเอ็มแหน่ <laughs> บอกเพิ่นแหน่จ้าว่าเอ็มเอามาแต่ไสเนาะค่ะ จั่งใดเนาะคลิปนี้เอ็มก็สิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย